สวัสดีเจ้า พาไปทำเมนูลำแต๊ๆของคนเมืองเหนือกันเน้อ นั่นก็คือแกงผักปังใส่จิ้นส้ม มาผ่อว่ามีอะหยังพ่อง ขั้นตอนแรกเฮาจะมาโขลกน้ำพริกแกงกันก่อนเน้อ ใส่กระเทียม พริกชี้ฟ้าแห้งที่แช่น้ำไว้หื้อนิ่ม เกลือ พริกแดงจินดา กะปิ แล้วก็หอมแดง โขลกหื้อเข้ากัน บ่ต้องละเอียดมาก เอาแค่พอหยาบๆ ต่อไปก็ตั้งหม้อ ใส่น้ำเปล่า รอหื้อน้ำมันเดือด พอน้ำเดือดแล้วก็เอาน้ำพริกแกงที่เฮาโขลกไว้ไว้ลงไปในหม้อเลย คนๆหื้อน้ำพริกละลายเข้ากับน้ำ ใส่พริกหนุ่มที่เอาไปเผาไฟแล้วลอกเปลือกออก มะเขือเทศหั่นครึ่ง แล้วก็ตามด้วยจิ้นส้มลงไป ต้มต่อไปจนน้ำเดือดอีกรอบ ปรุงรสด้วยน้ำปลาฮ้าใส่ไปคนหื้อเข้ากัน ชิมพองรสชาติถ้ายังบ่ได้ก็เติมเอาตามชอบใจ สุดท้ายก็ใส่ผักปังลงไป คนแล้วก็ปิดฝาอบไว้สักครู่ หื้อผักมันสลด ก่อนจะยกลงก็บีบน้ำมะนาวลงไปสักหน่อย คนหื้อเข้ากันอีกรอบ แล้วก็ปิดไฟเลยเจ้า เรียบร้อยแล้วครับ แกงผักปังใส่จิ้นส้ม หอมๆฮ้อนๆน่ากินขนาดนี้เลย มาครับ มาชิมฝีมือครัวพนกัน ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามด้วยเน้อครับ แล้วเจอกันใหม่เมนูหน้า สวัสดีเจ้า